และสุดไปคอมเมนต์ด่าเขาเนี่ยฮะสูคือโง่แท้ไอ้พวกคอมเมนต์ด่าบ่มือหูมือตาเนี่ยอ่านหนังสือเป็นอยู่บ่ จังไหนไปคอมเมนต์บางคนคอมเมนต์ก็ว่าไปเที่ยวบ้านเพราะว่าเนี่ยเขามาเที่ยวดีแล้วบอกอีฮายองห้ามมึงเขาเอาเงินเข้ามาประเทศเขาอะน่ะเขาเข้ามาเที่ยวนะกูนี่เพราะยอมือขอบใจหลายๆเด้อที่เขามาเที่ยวเด้อเพราะให้มีเงินเข้าประเทศคอย เราเห็นจังซี่บ่แม่นสิไปด่าเขา
งานนี้บ่ต้องเทิงมือคนไทย ลั่งคนลาวแห่มาจัดการเองดึงสติผู้เฒ่าเต่าล้านปีที่โง่จ้าล้าลังตีความหมายไปมั่วแล้วไปด่านักท่องเที่ยวไทยเพียงเพราะโพสต์ว่าเวียงจันทร์ก็แค่ปากซอย ที่กำลังกลายเป็นกระแสดราม่าระดับสองชาติลาวไทยในตอนนี้อย่างดุเดือด และมีท่าทีว่าจะรุนแรงขึ้นไปเรื่อยๆ และด้วยเหตุนี้เองก็ได้เฮ็ดให้คนลาวที่ถือว่าเป็นระดับเน็ตไอดอลชื่อดังของสปปลาวหลายท่านได้มีการออกมาเป็นตัวแทนของคนลาวรุ่นใหม่ เพื่อสั่งสอนผู้เฒ่าสมองเสื่อมด่าคนไทย ให้เข้าใจความหมายที่แท้จริงของคำว่าเวียงจันทร์ก็แค่ปากซอย
อ่า มื้อนี้เข้าเฟซเนาะ กำลังเป็นประเด็น เห็นคนไทยที่ว่าเขาขี่รถตู้มาเที่ยวลาวเนาะ มาจอดรถถ่ายถ่ายรูปอยู่อนุสาวรีย์ แล้วเขาก็เขียนแคปชั่นว่า อ่า เวียงจันทน์ก็แค่ปากซอย กูถามเขาผิดบ่อนใด ความหมายเขาเวียงจันทน์ก็แค่ปากซอยคือ การไปมาสะดวกสบาย เนาะ ซุมปึก อย่าสุโซโง่หลายไปคอมเมนต์ด่าเขา โอ้ย เขาผิดอีหยังก็แค่เขาว่าเวียงจันทน์ก็แค่อันปากซอย ก็คือกูขี่รถจักรไปอุดร กูก็ยังว่าอุดรก็แค่ปากซอยหั้นแหละ อันยามเฮียนสุบ่ตั้งใจเฮียนหั้นน่ะ โอ้ย พวกปึก พวกสมองหมาปัญญาควาย โอ้ย ตายแล้วโซโง่ให้เขาเห็น โอ้ยโอ้ยโอ้ย กูก็เจ็บเส้นนำสูแหละ แต่ไปคอมเมนต์ด่าเขาแท้ว่า แล้วมันเฮ็ดปานเขาผิดอิหยังอะ โอ้ จั่งแม่นโซโง่ หัวนี่นะ มีแน่สมอง อย่าสู่มีไว้ตั้งบาซื่อๆเด้อ หากินซีนมึงเอ้ย พวกสมองหมาปัญญาควายจั่งแม่นปึก
สบายดีสูดราม่าอีกแล้ว กูแล้วบ่เข้าใจคนคอมเมนต์สูเออ เข้ามาเห็นไอ้ที่ซื้อติดอย่างนี้นี่ รูปนี่ คนทากับอนุสาวรีย์นี่ แล้วว่าว่าเที่ยวเวียงจันทร์ก็แค่ปากซอยก็หมายความว่า มามาหลินลาวเขานี่นะ ซ้ำก็ไปอันปากซอยซ้ำก็ไปหน้าบ้านซ้ำก็ไปหน้าห้องเขานี่ แล้วสุดไปคอมเมนต์ด่าเขาเนี่ยฮะสูคือโง่แท้ไอ้พวกคอมเมนต์ด่าบ่มือหูมือตาเนี่ยอ่านหนังสือเป็นอยู่บ่ ฮะ เห็นว่าเข้าโรงเรียนแล้วเขาว่าให้เสียงเข้าแล้วก็แสดงความโง่มาแล้วได้พวกเนี้ย เออ โง่แบบโง่พิสดารโง่แบบบ่มีทีติเลย จังไหนไปคอมเมนต์บางคนคอมเมนต์กันว่าไปเที่ยวบ้านพ่อบ้านเนี่ยเขามาเที่ยวดีแล้วบักอีฮายองห้ามมึงเขาเอาเงินเข้ามาประเทศเขาอะน่ะ ห้าสู คูมือนี่เขาแรงตายแล้วเขานี่จำไหนแล้วเขาเข้ามาเที่ยวนะกูนี่เพราะยอมือขอบใจหลายๆเด้อที่เขามาเที่ยวเด้อเพราะให้มีเงินเข้าประเทศคอย เราเห็นจังซี่ ว่ามันสิไปด่าเขา ไอ้พวกคอมเมนต์ด่าเขาจะสั้นซี่นะสแต็กของเขาหมด นับแต่มีใบใบ มีน้ำปลาไลบอนเอฟยาซาหัวสบู่ฮุกตนฮุกโตนี่ยาถูกแค้วซื้อน้ำเขาจนหมดยังสิไปด่าเขาอีก อันนี้มันเป็นตั้งเบ้า อันใดถือกูก็ว่าถืออันใดผิดกูก็ว่าผิด เขามาเที่ยวแทนที่สิดีใจซะตัวอีฮามึง บักฮายองย่ำมึง ฮายองย่ำตั้งแต่แต่คนตะคอตอมึงไอ้เนาะกูแหงด่าคนมาเป็น หัวสมองมีเนี่ยแม่ เออ เขาทายลงจะสิก็แห่ดีซะตัว คนจึงว่าโอ้มาเวียงจันทน์ง่ายเนาะนี่แล้วก็รถตู้ดราม่าแต่รถตู้หาที่จบไปนี่เขาเอารถตู้มานี่ บ่คิดบ่อย่าง เออ ระดับการศึกษามีอยู่บ่ อ่านเป็นอยู่บ้างสื่อฮะนะ สิคอมเมนต์อีกอย่างมือหูมือตานะแม่ เบิ้งนะแม่ เออ ว่าขนาดซ้ำนี้มึงยังบ่เข้าใจแล้วว่าเขาซอยอันระดมไปไหนมาซอยครับคนมาเที่ยวเที่ยวเฮาขอโทษแทนคนที่ไปคอมเมนต์เด้อเออขอโทษหลายๆ ขอโทษแทนนี่ดี เออ ไอ้พวกอันนี้นี่สมพอเลยเนาะเออ ไปเสียงเข้าโรงเรียนนี่บ่ได้แห้งแห้งบ่ต้องเสียงเข้าแห้งซีอันนี้เรียนมาจากซีมีมาตรฐานบ่บุไปนี่นะเออ ใบประกาศสู่ยุ่งเรียนเนี่ยไม่กูเบิ่งอยู่นี่กูสิเอามาจูดพิมพ์ใบประกาศสู่น่ะสู่จบอยู่บ่ปห้าอะไรนี่เนี่ยนะ เออสู่จบยุ่งเรียนไหนอยู่นี่นะเอามานี่ใบประกาศสู่นะจูดทิม เก่งแท้ๆอันคอมเมนต์ไร้สาระนะ โอ้ย เขามาเที่ยวก็ดีถึงตัวเอาเงินเข้ามาน่ะ นี่มัวสัวเดี๋ยวนี้เงินเท่าไหร่แล้วนี่นะ พันบาทเขาซ้ำหกแสนหกสิบหกพันกี่บาทเขาเลยหกหกแสนหกสิบหกบาทบอลหกแสนหกหกแสนเจ็ดสิบแล้ว เขาเข้ามาก็บุญหัวแล้วดิ ยังจะไปด่าเขาอีกอยู่ หัวป้อศูนย์ตั้งบุรีพวกคอมเมนต์ด่าเด้อแต่หลายคนนี่ก็เข้าไปคอมเมนต์อยู่แล้วเออขอโทษแทนคนลาวในที่ ค่อยก็ขอโทษแทนเหมือนกัน เข้ามาโลดมาโลดเข้ามาโลดมาถอกมาทามาสั่งคอนทอกคอนเทนต์เนี่ยเข้ามาประเทศเข้ามาโลดเข้ามาเข้ามาหลายๆขอบใจหลายๆเด้อที่เข้ามาเที่ยวประเทศค่อย ให้ร่ำให้รวย ให้สุขดีมีแฮงอืมขอบใจเด้อไอ้เอ้ยเอ้ยเข้ามาเที่ยวประเทศเฮาจังซี่สันตัวลูกเอ้ย โง่อีนี่พวกไปด่าเขาด่าให้เนี่ย เขามีรายได้นำเขา มึงด่าเขามึงก็ต้องไปซื้อมึงก็ต้องกินมีเขาเด้อมึงก็ต้องไปกินแป้งนวพริกนัวพริกทองไทยน้ำปูน้ำปลาสออกซีอิ๊วมึงก็ต้องกินของเขาเด้อด่าเขาที่เนี่ยฟาดไม่สมอเนาะหมื่นเนี่ย
แค่ป้อมพี่น้องเม็ดจูกูจูก้อนมื้อนี้เอ็มแก้วก็เลื่อนเพจไปเลย เห็นอันก้นไทยหันมาเที่ยวเมืองลาวเนาะ มาฮอดประตูไซปั๊บจ้าสก็จอดรถแล้วก็แอคชั่น แล้วก็ลงเฟซโพสต์ลงเพจว่าเวียงจันทน์ก็แค่ปากซอยว่าสิเนาะ เออมันก็เขียนซ้ำนี่หรอกบ้าคนลาวสลุมลามันเอาแต่เอาว่าลามันจนว่ามื่นหูมื่นตาบ่ขึ้นแต่ตายตายเขาผิดว่าอันหวานเวียงจันทน์ก็แค่ปากซอยหั่นน่ะ บ่ฮู้เอาความหมายว่าเวียงจันทน์แค่ปากซอยความหมายแบบว่า มันมันเคอออกจากเฮือนมาโลฮอดโลด เออหนถนนหนทางหันมันสะดวกสบายมาบุดเดียวโลฮอดตดบ่หอมเหม็นโลฮอดเสีย เฮาว่าไปลาเขาบ่ลำบ่ลอยโอ้ยปลาตัวเดียวก็เน่าเม็ดของเนาะเขาผิดซะบอกเขาว่าเวียงจันทน์แค่ปากซอย ตาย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 นั่นแหละเจอเฮียนหนังสือสะบ่ตั้งเจอเฮียนเก้ากลตายอยู่พี่ตัวเฮาอยู่ ตั้งเจอเฮียนเลยแม่เจอเฮียนหนังสือนะคือมันตีความหมายเขาได้เลยแม่ ลาบลำบลอยจนมาเขามื่นหูมื่นตาบ่ได้เขาก็บาบาเวียงจันทน์แค่ปากซอยนั่นแปลบ่ได้มือ โอ้ปลาตัวเดียวหล่นหนาวเม็ดของเนาะหาว่าเอ็ดไปตัวถีบตัวเรียน เฮียนมองโลกในแง่ดีได้อ่านเนอะก็ตีความหมายดีๆได้ไปลาเขาเอาแต่เอาว่าซั่นนั่นเนี่ยเขาจังบ่มาเที่ยวอ่ะ เขาเอ็ดเนอะก็ผิดเม็ดเขาเน่งเนอะก็ผิดเม็ดเอาลีติโตเม็ด เฮียนเบิ่งโลกในแง่ดีเลยเฮียนอยู่กับหัวหมู่มีสันติแด้ เขาว่าตอนนั้นสปอมลุมลาจะมามื่นหูมื่นตาบ่ขึ้นซากันเบิ่งสมันก็บ่ได้ผิดอันเนอก็ เนาะความหมายว่าแค่ปากซอยสมันเคอหั่นนะคือเฮาไปซื้อแป้งนัวสิร้านขายเครื่องที่ปากซอยเคอเคอสินะอันนี้เขาก็ว่าซันไทยมาลาวนี่มันเคอเนาะออกเฮือนมาแล้วขี่รถมาตดบ่ให้หอมเหม็นโลหอดแล้วสินะ โอ้ไปคิดอันเนอเอาแต่เอาว่าเนาะ หลวงปู่จีวาเนาะเลยก็มีก็ลงงึดสมองเด้เนาะ อืมเอาแล้ววันนี้น่ะเป็นเรื่องเป็นความแล้วตาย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 ก็เฮียนเบิ่งโลกในแง่ดีได้แม่ตีความหมายไปตั้งดีได้แม่ อืมเอ็ดแนวเสียหายปลาตัวเดียวหนาวเม็ดของเขาว่า อืมพิจารณาเมื่อเนอ
มีเรื่องสิเล่าสู่ฟังเนาะ คือเปิดเฟซมาหว่างเช้านี่ก็แบบ ตลกจิบหาย บ่แม่นว่าข้อยนี่บ่เข้าข้างคนลาวเดะ อืม ข้อยก็เข้าข้างคนลาว แต่บางเรื่องก็แบบ เป็นตาตลกขนาด ซุมผู้เฒ่าหั้นนะ อืม คือเห็นบ่บางโพสต์ อ่า คือโพสต์ล่าสุดนี่นะ ซุมผู้เฒ่าบ้านข้อยก็คุ้มไปด่าเขาเอาแท้เอาว่า มีคนไทยเนาะ เขามาเที่ยวลาว เขามาเที่ยวลาว เขาถ่ายรูปอยู่นครหลวงเวียงจันทน์เนาะ แถวประตูไช เขาก็โพสต์ว่า เวียงจันทน์ก็แค่ปากซอย อืม ความหมายที่เขาสื่อถึงน่ะก็คือแบบ เขามาตลอด มันใกล้ อืม เขามาตลอด ส่ำไปปากซอยบ้านเขามันใกล้ เขาคิดอยากมายามใดเขาก็มา เขาก็เลยเปรียบเทียบว่าเวียงจันทน์ก็แค่ปากซอย เขาจะมันเป็นมุกบ้านเขาหั่นนะอืม คือบางคนนี่เขาก็เข้าใจ เขาก็บ่ได้ว่าอีสัง ส่วนซุมผู้เฒ่าบ้านข่อยหั้นนะที่บ่เข้าใจนี่เป็นตาอายเป็นตาอายเขาไปคอมเมนต์ด่าเขาอีกเด้ ปากซอยบ้านมึง แต่มันเป็นอ่านครหลวงบ้านกูนะเพิ่นว่าเด้ <laughs> โอ้บางคนก็ว่า เจ้าเห็นอ่าประเทศลาวนี่เป็นปากซอยบ้านเจ้าบ่ว่าซั่น สิมักดูถูกกันหลาย <laughs> อุ้ยจะเป็นเป็นตาอายแล้วก็ยังมีหยังอีกวะหลายแฮงขนาดนะ ลองไปอ่านเบิ่งโพสต์ตัวน่ะเดี๋ยวสิขึ้นหมดให้เบิ่ง ปึกปึกปึกซุ่มปึกกับปึกแถบปึกว่าเป็นตาอายเขานะ
ส่วนท่านใดที่รับชมแล้วคิดเห็นแนวใดก็สามารถแสดงความเห็นได้เลย และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วย แล้วพบกันใหม่ขอขอบใจ